กลับเข้าสู่ Niya Talk ในช่วง Talk in Trend ค่ะ Talk in Trend วันนี้เราพูดถึงเรื่องที่ in Trend มาก ๆ เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะคะเขาจะมีการส่งมอบกิจกรรมที่น่าสนใจมาก เขาเรียกว่า PAA นะคะมอบแสงสว่างให้ชาวภูเก็ตนั่นคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการมอบแสงสว่างให้ชาวภูเก็ตเปลี่ยนโคมไฟตามถนนนะคะ ส่วนรายละเอียดของโครงการนี้เขาทำกันมาทั่วทั้งประเทศแล้วนะคะ มีพื้นที่นำร่อง 5 จังหวัด แต่ว่าจะเป็นที่ไหนยังไงบ้างภูเก็ตของเราเนี่ยจะได้รับอะไรส่วนไหน เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการวันนี้นั่นก็คือคุณวัฒนาสันทัดพร้อมนะคะผู้อำนวยการกองบริหารกองทุนวิจัยและนวัตกรรมจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ สวัสดีค่ะคุณวัฒนา
สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับสู่รายการ Niya Talk นะคะวันนี้ได้รับเกียรติมากมาจากกรุงเทพปุ๊บมาเข้าร่วมรายการเลยนะคะซึ่งคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่สดๆนะคะสังเกตมุมฝั่งคุณวัฒนาตรงโน้นนะคะจะมีโลโก้ ideatv8 ถ้าหากว่ามีคำว่าสดนะคะแสดงว่าคุณกำลังรับชมสดๆอยู่สามารถสอบถามแสดงข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะกับทางรายการได้หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 081-894-5477 หรือเข้าไปในหน้า Facebook Fanpage ของเรานะคะพิมพ์เป็นภาษาไทยว่า Niya Talk แล้วก็กดไลค์ติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะคะเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากเพราะว่านี่คือการเปลี่ยนโคมไฟมาใช้หลอดที่เขาเรียกว่าหลอด LED
ครับ
ใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยความเป็นมาของโครงการเป็นมายังไงคะถึงมาเกิดเป็นโครงการที่จะเปลี่ยนโคมไฟต่างๆบนท้องถนนเป็นหลอด LED ค่ะ
ครับก็ผมก็อยากจะขอเล่านะครับว่า
ค่ะ
ภาระหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแล้วเนี่ยนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามีภาระหน้าที่ก็คือจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับให้กับประชาชนทั่วทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือคิดเป็น 74 จังหวัดนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานครนนทบุรีและก็สมุทรปราการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในปี 11เนี่ยนะครับภาระเกี่ยวกับทางด้านของค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของไฟถนนและไฟสาธารณะเนี่ยค่อนข้างจะสูงมากนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับถ้าคิดเป็นหน่วยของการประหยัดพลังงานเนี่ย
ค่ะ
2,000 ล้านหน่วยต่อปีนะครับซึ่งคิดเป็นเงินก็ประมาณ
อืม
6,000 ล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ อันนี้คือเฉพาะไฟตามท้องถนนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับไฟตามท้องถนนซึ่งไฟตามท้องถนนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับเป็นเจ้าภาพอยู่3หน่วยงาน
ค่ะ
หลักๆด้วยกันนะครับหน่วยงานแรกก็คือกรมทางหลวงนะครับหน่วยงานที่2ก็คือกรมทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็หน่วยงานที่3ก็คือองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งไฟถนนเนี่ยก็จะติดตั้งตามพื้นที่ต่างๆนะครับตามที่ผมเรียนไปแล้วนี่นะครับ
ค่ะ บางคนอาจจะไม่ทราบว่า ไฟตามท้องถนนจริงๆแล้วอยู่ในความรับผิดชอบของใครยังไงใครเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเปิดไว้อย่างเงี้ยก็คืออย่างที่คุณวัฒนาบอก3ส่วนนี้เป็นผู้รับผิดชอบ
ครับ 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 ครับเนื่องจากทรัพย์สินนี่ก็ต้องเป็นของ3หน่วยงานที่กล่าวนะครับแล้วก็ค่าไฟค่าบริการต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับก็ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ครับ
แล้ว
และ
ทำไมถึงคือเราเห็นโคมไฟตามท้องถนนเราจะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างแรงเจิดจ้ามาก
ครับ
แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นหลอด LED
ครับ
นะคะคุณภาพหมายถึงว่าคุณภาพของแสงนะคะ
ครับครับ
อาจจะประหยัดแต่ว่าคุณภาพของแสงล่ะเมื่อเทียบกับหลอดไฟที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนี้มันจะเหมือนกันไหมหรือจะต่างกันยังไงคะ
ครับ ก็คือหลอดเดิมนะครับหลอดเดิมเนี่ยจะใช้เป็นหลอด เรียกว่าหลอดไอประหลอดนะครับหรือก็เรียกว่า
ค่ะ
HPS High Pressure Sodium ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับในไฟถนนซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับก็จะกินพลังงานเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับตัวหลอดเองเนี่ยจะกิน250
ค่ะ
วัตต์นะครับรวมอุปกรณ์ประกอบด้วยเกือบ300
ค่ะ
วัตต์นะครับแล้วเรามาใช้หลอด
ค่ะ
LED เนี่ยนะครับ
ค่ะ
หลอด LED เพียงแค่110 วัตต์นั่นก็หมายความว่าประหยัดพลังงานต่อหลอด้เนี่ยได้ประมาณ
โอ
60%
ค่ะกว่าครึ่งนะคะ
นะครับ รับกว่าครึ่งครับกว่าครึ่งนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะนานกว่า นะครับนานกว่าหลอดที่บรรจุแก๊สนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ก็แสดงว่าการเปลี่ยนน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่า
ครับ ครับ
ประหยัดมากกว่าแล้วอายุการใช้งานในแง่ของการบำรุงรักษาก็นานกว่า
ครับครับ ครับก็เนื่องจากว่าทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนื่องจากว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับค่อนข้างจะใหม่นะครับที่จะมาใช้กับไฟถนนทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เลยต้องทำโครงการทดลองขึ้นมานะครับโครงการทดลองตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ทำในพื้นที่นะครับทั้ง4ภาคของประเทศคือภาคเหนือ
ค่ะ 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 ภาคเหนือ
นะครับเราจะมีพื้นที่ก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีที่ลำปางนะครับแล้วก็ที่นครสวรรค์นะครับในภาคกลางนะครับก็ทำที่ปทุมธานีนะครับแล้วก็ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำที่นครราชสีมานะครับสำหรับในภาคใต้นะครับก็มีที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็ที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีนะครับที่ภูเก็ตนี้เราจะมีการติดตั้งหลอด
ค่ะ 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 ค่ะ
LED นะครับจำนวนประมาณ 2,700 หลอด
ค่ะ
นะครับ
พื้นที่ไหนอะคะ
พื้นที่อยู่ในเทศบาลนะครับเทศบาลที่ภูเก็ตนะครับที่เทศบาลวิชิต
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่กระทู้นะครับก็กระจายกันไปแต่จะ
อ๋อ ค่ะ
พื้นที่จะถ้าจะเป็นเทศบาลภูเก็ตนี่ก็จะมีปริมาณค่อนข้างเยอะครับผม
เยอะหน่อย ก็คือ3พื้นที่ในภูเก็ตที่จะได้ไปองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะมีเทศบาลนครภูเก็ตมีเทศบาลตำบลวิชิต
ครับ
นะคะเทศบาลเมืองกระทู้
ครับที่ติดตั้งแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
นะคะ ติดตั้งแล้วด้วย
ครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนานหรือยังคะนี่
ก็เสร็จไปประมาณสักเดือนหนึ่งได้ครับ
ค่ะแต่ว่าจะมีการส่งมอบอย่างเป็นทางการก็คือในวันพรุ่งนี้ที่จะมีพิธี
ครับ ก็ เราเรียกว่ามอบแสงสว่างดีกว่านะครับแสงสว่างให้กับชาวภูเก็ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือประโยชน์ที่จะได้รับก็คือหนึ่งในเรื่องของค่าความสว่างนะครับเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆนี่ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ สว่างกว่าเดิมเหรอคะ
ใช่ครับสว่างกว่าเดิมปลอดภัยมากกว่านะครับ
ค่ะ
สัญจรการจราจรหรือการสัญจรนี้ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
และป้องกันหรือลดอาชญากรรมได้นะครับเนื่องจากว่าแสงสว่างค่อนข้างดี
ค่ะ
นะครับดีกว่าเดิมครับ
ถ้าเทียบแล้วภูเก็ตเป็นจังหวัดที่เท่าไหร่คะของการทำกิจกรรมครั้งนี้ของทางภาคเหนือภาคกลางนี่คือทำไปหรือยังคะ
โอ้ครับ คือทางภาคเหนือนี่นะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวเหมือนกันนะครับเปิดแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับทางภาคใต้นี่ก็จะมี นะครับมีกิจกรรมหรืองานในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าภาคเหนือที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะมีพิธีกันไปมอบแสงสว่างไปแล้วเรียบร้อย
ครับครับ ครับครับ
ดูเหมือนว่าทีมงานก็จะมีภาพกิจกรรมของที่เชียงใหม่ด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ มีกิจกรรม
มีกิจกรรม
การส่งมอบแสงสว่าง
ครับก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอากิจกรรมหรือประเพณีของทางเชียงใหม่เข้ามาแทรกอยู่
ค่ะ
ในงานด้วยนะครับ
ทราบว่าของภูเก็ตนี่ก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณวัฒนามาจากกรุงเทพนะคะต้องชมเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยแว่วๆว่ามีการแสดงของทางพนักงานในพื้นที่เองนะคะการไฟฟ้าของส่วนภูมิภาคในพื้นที่เองที่เป็นการแสดงที่เคยคว้ารางวัลมาแล้วของกิจกรรมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จัดกันรางวัลชนะเลิศด้วยเอามาโชว์ในงานต้องชมนะคะต้องชม
ครับ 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 ครับครับ ครับต้องชมครับต้องชมครับ
ต้องชม
ตอนนี้ยังไม่อยากจะบอกนะครับไปดูกันในวันพรุ่งนี้นะครับครับ
กิจกรรม ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถไปร่วมงานได้
ครับ ได้ครับได้ครับ
คือเปิดกว้างหมดเลยใช่ไหมคะในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกา
ครับเปิดกว้างครับ ครับครับ
นะคะก็จะมีกิจกรรมเห็นว่าจะมีการปั่นจักรยานตั้งแต่วงเวียนหอนาฬิกาไปจนถึงตลอดเส้นทางในเขตเทศบาลนครภูเก็ตที่มีการเปลี่ยนโคมไฟแล้ว
ครับ ครับครับครับ
นะคะในย่านเมืองเก่าด้วย
ก
ก็ลอ็ง
อยากจะเชิญชวนนะครับให้ชาวภูเก็ตได้ชมนะครับถนนอันสวยงามของทางภูเก็ตนะครับสว่างไสวขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โครงการนี้แน่นอนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะแต่เพียงผู้เดียว
ครับ
ทางคิดทำขึ้นมาคงจะไม่ไหวมีใครเข้ามาช่วยหรือว่ามาสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ได้เรียกว่าเป็นพันธมิตรนะครับที่ดีก็คืออย่างกรมทางหลวงนะครับ
ค่ะ
หรือกรมทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับที่ชาวภูเก็ตให้กันก็คือในส่วนขององค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้มาช่วยเราอย่างมากนะครับช่วยกันติดตั้งช่วยกันดูแลนะครับ
แสดงว่าตอนเปลี่ยนซึ่งคุณวัฒนาบอกว่าเปลี่ยนมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ
อย่างมาก ครับครับ
ตอนเปลี่ยนเนี่ยภารกิจในการเปลี่ยนโคมไฟ
ครับ
คือใครเป็นคนเปลี่ยน
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรา ได้จ้างนะครับจริงๆเรามีการประกวดราคาในการจัดจ้างนะครับจ้างบริษัทมาดำเนินการนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริษัทที่เราได้เน้นก็ใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะนะครับที่เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับก็มีการเปลี่ยนจากของเดิมนะครับของเดิมซึ่งเป็นหลอดอย่างที่เรียนไปนะครับเป็นหลอดบรรจุแก๊ส
ค่ะ ค่ะ
High Pressure Sodium อาจจะเป็นแสงสีส้มนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นหลอด
ค่ะ
LED ซึ่งอย่างที่เรียนไปครับประหยัดพลังงานได้มากกว่า
ค่ะ
60% นะครับ
สว่างกว่าด้วยใช่ไหมคะแสงเป็นสีอะไรคะ
ใช่ครับ แสงของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นสีขาวนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับในเมืองนะครับควรจะมีแสงเป็นแสงสีขาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าจะได้เห็น ชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์หรืออะไรก็ได้นะครับเป็นเสมือนของจริง
ค่ะ ของจริงค่ะ
นะครับเป็นเสมือนของจริง
ค่ะได้เห็นสีจริง
นะครับ สีจริงนะครับสีจริงคือเป็นสีเหมือนกับของจริงเลยนะครับของจริงเป็นสีขาวเราก็ใช้แสงสีขาวนะครับ
จริงค่ะ ค่ะ อย่างนี้ทั่วประเทศค่ะที่เปลี่ยนกันอย่างภาพที่คุณผู้ชมชมอยู่นั่นคือโคมไฟคือเวลาเขาทำงานตอนเปลี่ยนโคมไฟอะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เวลาเปลี่ยนเนี่ยนะคะ โคมไฟลักษณะของโคมไฟแต่ละที่มันจะแตกต่างกันไปไหมคะลักษณะหรือว่าโคมไฟที่เปลี่ยนทั่วประเทศเหมือนกันไหมเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นถนนหลวงนะครับของกรมทางหลวงหรือกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเขาจะเป็นหลอดลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับที่เขาเรียกว่าหลอด
ค่ะ ค่ะ ที่กำลังชมอยู่เนี่ยนะคะ
อันนี้คือหลอด LED นะครับหลอดนี่ก็จะเป็นหลอด
ค่ะ
High Pressure Sodium เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าเป็นกระป๋องนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็สามารถที่จะไปเสียบในขาไทฐานเสียบเดิมนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะใช้เฉพาะดวงโคมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไปต่ออยู่กับไอ้แขนเหมือนกับแขนคอยรับดวงโคมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนตรงนั้น LED ก็จะไปใส่แทนของเดิม นะครับ
ค่ะ ที่เราเปลี่ยนทั่วประเทศใช้โคมเหมือนกันหมดเหรอ
ก็คงจะคือมันจะมีประเภทหนึ่งนะครับอย่างที่เรียนนะครับถ้าเป็นถนนของกรมทางหลวงก็จะเป็นในลักษณะภาพที่เห็นนะครับเราจะ
หรือว่ายังไงคะ ค่ะ
LED ไปแทนนะครับแต่มีอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเป็นเคยเห็นถ้าไปตามชนบทมากๆเนี่ยจะเป็นหลอดยาวนะครับ 2หลอดที่วางไว้นะครับในปัจจุบันก็จะมีหลอด
ค่ะ ค่ะ ยาวๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
LED นะมาทดแทนหลอดยาวๆ
เขาทำมา
หรือจะเป็นหลอด LED ซึ่งอยู่ในหลอดทิ้วนะครับหลอดยาวเป็นที่เขาเรียกหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับก็จะเป็นเม็ด
อ๋อ ค่ะ
LED เรียงอยู่ตามหลอดใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ที่เราเห็น ค่ะ
ครับ
เรานึกภาพไม่ออกนะคะว่าเพราะว่าพอนึกถึงหลอด
ครับ
LED เราจะไม่นึกออกนึกไม่เอ๊ะมันไม่น่าจะเหมือนรูปร่างเหมือนหลอดที่เป็นทูบยาวๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับก็มีครับ
แต่แสดงว่าเดี๋ยวนี้หลอด LED เขาทำออกมาได้รูปลักษณ์คือใช้ชดเชยหลอดที่เราเห็นทั้งหมด
ใช่ครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์เดิมนะครับ
อ๋อ
ครับก็คือใช้เหมือนกับใช้หลอดเดียวกันแต่ว่าข้างในนี่จะเป็นเม็ด LED นะครับแสงสว่างก็ส่องลงมาด้านล่างนะครับ
ค่ะ
ในออฟฟิศหรือในสำนักงานก็จะมีการใช้กันเยอะแล้วครับ อย่างออฟฟิศของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานกลางเรานะครับเราก็มีการเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ประมาณสัก
คือเดี๋ยวนี้ ค่ะ ค่ะ
20,000 หลอดนะครับ
ค่ะ
ก็ยังใช้งานอยู่ได้ดีครับผม
แสดงว่าเดี๋ยวนี้หลอด LED คือสามารถทดแทนได้หลากหลายอย่างหลากหลายชนิดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เปลี่ยนเฉพาะหลอดอย่างเดียวเหรอคะมันต้องมีเปลี่ยนมันต้องมีตัวอะไรที่มาปรับด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มี driver นะครับ
ค่ะ ค่ะ
driver ก็คือตัวขับ นะครับก็คือปรับแรงดันนะครับก็จะใช้ร่วมกับทางเม็ด
ค่ะ
LED หลอด LED ที่อยู่
ค่ะ
ในหลอด tube เนี่ยนะครับ
ค่ะอันนี้ถามตามภาษาคนที่ไม่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
ครับ ครับครับ
คือเรานึกว่าเอ๊ะถ้าค่าของหลอดไม่เหมือนกันอย่างอาจจะเปลี่ยนจาก220 เป็น110อย่างเงี้ยนะคะคือค่าของตัวหลอดไม่เท่ากัน
ครับ ครับ อืม
นอกจากการเปลี่ยนหลอดแล้วมันต้องเปลี่ยนอย่างอื่นไหมมันต้องมีตัวอะไรมาปรับหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆ LED เนี่ยครับย่อมาจาก Light Emitting Diode นะครับก็คืออุปกรณ์พวกกึ่งตัวนำนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราจะเคยเห็นว่าไอ้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะใช้หลอดพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
LED แต่เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
LED เนี่ยค่อนข้างจะพัฒนาไปเยอะนะครับเราจะเห็นว่านอกจากจะเป็นใช้ในระบบแสงสว่างอาจจะเป็นในลักษณะของจอภาพ
ค่ะ จอภาพค่ะ
ใช่ไหมครับ LED ซึ่งจะใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างต่ำมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็แสงสีก็ดีนะครับ
ค่ะ สมมุติว่าเราสนใจฟังแล้วอุ๊ยตายแล้วอยากจะไปเปลี่ยนที่บ้านบ้างเพราะมันสว่างกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็มันประหยัดมากขึ้น
ครับ
นะคะนั่นหมายความว่าคุณแค่เปลี่ยนหลอดอย่างเดียวเหรอคะ
คือก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะครับการ
ค่ะ
ที่จะเอาหลอด LED เนี่ยมาใช้งานตามบ้าน
ค่ะ
สมมุติว่าเราจะใช้หลอด tube เนี่ยนะครับมาซื้อมาใช้แทนหลอด
ค่ะ
tube หลอดยาวๆเดิมนะครับของเดิมที่ใช้เป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์เราใช้หลอด
ค่ะ
LED แทน
ค่ะ
นะครับซึ่งหลอด LED ตรงนี้เนี่ยเราต้องมีการพิจารณาเนื่องจากว่าราคาของหลอด LED เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์เดิมใช่ไหมครับ
สูงใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้ในการใช้งานเราควรที่จะมีการพิจารณาดูว่าใน เวลาที่เราใช้เนี่ยนะครับถ้าเราซื้อมาเพื่อใช้ 2-3 ชั่วโมงต่อวันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ความคุ้มค่าในการลงทุนมันก็ไม่คุ้มแต่ถ้าสมมติเราใช้ตลอด
อืม
24 ชั่วโมงทดแทนของเดิมใช่ไหมครับอันนี้อาจจะคุ้มทุนภายในไม่กี่เดือนอย่างเงี้ยเราต้องมีการพิจารณา
ค่ะ ค่ะ ต้องคำนวณดูก่อน
ต้องคำนวณดูว่าเราใช้เยอะใช่ไหมใช้เหมือนกับวันหนึ่งเราใช้หลายชั่วโมงนะครับเป็น10
ค่ะ
ชั่วโมงหรือ24 ชั่วโมงนะครับ บางทีเรามาใช้เพียงแค่ 2-3 ชั่วโมงไอ้ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่านะครับ
ค่ะ ไม่ ค่ะเพราะว่ามี
เพราะว่าหลอดมันต้นทุนมันสูงนิดนึงแต่ต่อไปเนี่ยอาจจะลดลงมาแล้วนะครับเนื่องจากมีการแข่งขันกันเยอะ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่ามีทางบ้านถามมาอย่างนี้พอดีเลยนะคะบอกว่า
ครับ ครับครับ
LED หลอด LED ราคาสูงจังเลยค่ะ
ครับ
ถ้าจะเปลี่ยนไฟที่บ้านมันจะคุ้มกับค่าไฟเหรอคะอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่า
ค่ะ
อย่างที่ว่านะครับมันอาจจะไม่คุ้มต่อการลงทุนเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราใช้เพียงแค่3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงใช้นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ นิดๆหน่อยๆค่ะ
นะครับลงทุนนี่สูงมากเลยแต่ผลลัพธ์หรือ
ค่ะ
benefit เนี่ยนิดเดียวใช่ไหมครับมันก็ไม่คุ้มทุน
ค่ะ แต่ว่าบางดวงถ้าเกิดบางดวงที่เขาเปิดไว้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะหน้าบ้านอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะคุ้มครับคุ้มคุ้มถ้าตลอด12ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะคะ ค่ะ
ก็ต้องคำนวณดูนะครับ
คือ อันนี้ที่ถามเพราะว่าภูเก็ตเราเนี่ยส่วนใหญ่สถานประกอบการเป็นโรงแรมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวบางทีเรื่องไฟฟ้าบางทีใช้เยอะค่ะหลายๆสถานประกอบการใช้เยอะก็อาจจะคุ้มถ้าหากว่าจะลองเปลี่ยน
ครับ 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 ครับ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  ครับครับ ครับ
แต่ว่ายังมีอีกหลากหลายคำถามนะคะที่เราจะถามคุณวัฒนาอยู่แต่ว่าช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณวัฒนากันต่อค่ะ
ครับครับยินดีครับ
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก 88 Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า 300,000 บาท จำนวนจำกัดเพียง 5 หลังถึง 31 มกราคมนี้ 88 Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร 076 521 888
โรงเรียนในเครือขจรเกียรติเปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา 2558 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โรงเรียนขจรเกียรติพัฒนา ถนนเจ้าฟ้า โทร 076-264-770-1 โรงเรียนขจรเกียรติศึกษากระทู้ โทร 076-510-203 โรงเรียนขจรเกียรติถลาง โทร 076-617063 โรงเรียนขจรเกียรติโคกลอย โทร 076-581-704